เราใช้เป็นช่องนั้นเลยก็ได้
นะครับตอนนี้เราก็มาบรรยายนะครับลั่งกลองกันต่อ ตรงนี้ก็เรียกว่าต้นตะโนดเก้ายอดนะครับ คือต้นตาลนะครับเป็นภาษากลางเรียกต้นตาลเก้ายอด นั่นไงครับ น้ำแดง ผ้าเจ็ดซี่ที่ก็มาผูกเอาไว้ นะครับก็มาข้อห้วยหรือว่ามาบนบานในต่างๆเอาไว้ เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็มาจุดลูกทัดนะครับ เพื่อแก้บนที่บนบานเอาไว้แล้วก็ตั้งน้ำแดง เพื่อแก้บนนะครับ ต้นตะโนดนี่นะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลชะเมานะครับของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เก้ายอดที่ใหญ่มากนะครับ นั่นครับด้านบน ที่ใหญ่มากจริงๆในส่วนด้านล่างนะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกวันดีนะครับ ต้นตะโนดเก้ายอด นะครับหรือว่าต้นตาลเก้ายอดตรงนี้ นะครับ